วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ เราจะมาพูดถึงพระธรรมมัทธิว 8 ข้อ 6 เมื่อตอนที่นายร้อยมาหาพระเยซู แล้วมาอ้อนวอนพระองค์ว่าพนักงานของผมป่วยหนักมากขอพระองค์มาช่วยรักษาเขา สิ่งที่พระเยซูทำทันทีก็คือ พระองค์บอกว่าเราจะไปรักษาเขาให้หาย พระองค์ไม่คิดนานเลยนะคะ ที่จะคิดดูก่อนแบบชั่งใจข้อได้ข้อเสียนะคะ พระองค์พูดทันทีว่าเราจะไปรักษาเขาให้หาย นี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่พระเยซูมีก็คือช่วยเหลือคนทันที เขาเรียกว่าแบบว่ามีสปิริตในการช่วยเหลือคนมาก เช่น อย่างถ้าเป็นปัจจุบันนี้ถ้าเห็นเราเจอใครอุบัติเหตุเนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือในสภาพที่เราทำได้ในทันทีไม่คิดมาก ไม่ชั่งใจหากำไรขาดทุนนะคะ โอเคค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ